อยู่ที่ถนน Calle Crisologo ครับ เป็นถนนสายหลักของที่เมือง Vigan นะครับนะครับ เมืองนี้นะครับพอไม่มีจักรยาน เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่
เพราะไม่มีมอเตอร์ไซค์เขาใช้รถม้าแทน ถ้าเกิดใครไม่เคยไปยุโรปนะ อยากให้ลองมาฟิลิปปินส์ดูนะครับ คือบรรยากาศเหมือนยุโรปโคตรๆสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศสเปนครับ ไม่ใช่นะครับ เราอยู่ที่เมือง Vigan นะครับ เป็นเมืองมรดกโลกของที่ฟิลิปปินส์นะครับ อยู่ตอนเหนือของมะนิลาห่างมาประมาณ หกร้อย กิโลนะครับ เมืองนี้นะเป็นเมืองที่ศิลปะสเปนมากๆนะครับ เพราะว่าตอนที่ฟิลิปปินส์เนี่ยตกเป็นอาณานิคมของสเปนเนี่ยครับ เขาได้มาสร้างเมืองนี้ให้กลายเป็นเหมือนเมืองหลวงของฝั่งด้านบน แล้วนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าตัวบ้านเมืองเนี่ยมันจะมีความเป็นศิลปะผสมผสานนะครับ ระหว่างฟิลิปปินส์แล้วก็ความปูนความไม้ของสเปนนะครับ และด้วยแบบทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยทำให้ที่ Vigan นะเป็นเมืองที่ได้รับมรดกโลกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวกันแบบย้อนยุคนะครับ จากฟิลิปปินส์ไปสู่สเปนภายในค่ำคืน
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah.
ตอนนี้ครับเราเดินมาจากเมือง Vigan มันก็อยู่ในเมือง Vigan นะ คือเดินออกมาจากตรงถนนที่เป็นกลางนิดนึงนะครับ ข้างหลังเราจะเป็นมหาวิหารเซนต์พอลนะครับ ซึ่งเขาบอกว่านี่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้าจะไม่ผิด อ่ะ มันประมาณ สามร้อยแปดสิบ ปีมาแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเป็นแค่โบสถ์นะ ตอนนี้ได้รับการอัปเกรดให้เป็นมหาวิหารนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เคยไปยุโรปนะ ก็อยากให้ลองมาฟิลิปปินส์ดูนะครับ เพราะว่านี่โบสถ์สวยมากจริงๆ คือบรรยากาศเหมือนยุโรปโคตรๆด้านหลังเราเนี่ยครับ ตรงข้ามกับโบสถ์เซนต์พอลนะครับ ด้านหลังเราเป็นชื่อพาซาเซลซาโดเซล S A L S A D O ชิวไม่แน่ใจชิวอ่านถูกหรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนเป็นภาษาสเปนนะครับ เขาบอกว่าคนเนี้ยเป็นนักสำรวจนะครับ แล้วเป็นคนที่ก่อตั้งเมือง Vigan ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเหมือนเขาสร้างอนุสรณ์ไว้ให้เจ้าเมืองอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ข้างหลังมันจะเป็นแบบ เขาบอกว่าตอนประมาณทุ่มทุ่มครึ่งจะมีน้ำพุด้วยเดี๋ยวเราไปเที่ยวเมืองกันครับบอกว่าถนนตรงนี้ครับมันไม่สามารถเอารถเข้าได้แล้วก็วิธีการเที่ยวที่ดีสุดในการเที่ยวที่เนี่ยก็คือนั่งรถม้าแหละก็ได้บรรยากาศด้วยแล้วถูกนะหนึ่งร้อยห้าสิบฟิลิปปินส์ก็ตีประมาณหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อชั่วโมงนั่งสองคนไปเราไปเที่ยวกันที่นี่นะครับชื่ออย่างวะชื่อ Minor Basilica of Bantay Church ประมาณนั้นก็คือเป็นโบสถ์แหละที่สวยเราไปดูกันคือตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ห่างเมืองประมาณหนึ่งกิโลครับแต่ว่าด้วยความที่เรานั่งรถมาก็เลยได้มาเนาะ ค่ารถถูกมาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม่ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทด้วยซ้ำนะครับ นั่งประมาณครึ่งชั่วโมงเอาจริงๆเขาจะพาไปมากกว่านั้น แต่ว่ารู้สึกว่าพอแล้วล่ะ เราอยากนั่งชิคๆพอ นั่งนานก็แอบสงสารน้องม้าเนาะ ตอนนี้ครับชิวอยู่ที่ถนนคาเรียคริสโซโลโกครับ เป็นถนนสายหลักของที่เมือง Vigan นะครับนะครับ เมืองนี้นะครับพอไม่มีจักรยาน เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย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 
เฮ้ยไม่ใช่
เพราะไม่มีมอเตอร์ไซค์เขาใช้รถม้าแทน อ่ะทริปนี้นะครับเราเดินทางจากมะนิลานะนั่งรถบัสมานะครับใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมง แล้วก็ต่อรถแล้วก็ตะกี้นะครับเราได้นั่งรถม้าด้วยนะครับทั้งหมดเนี้ยมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นรู้ใช่ไหมฮะเราจะขายของทริปนี้นะครับเราได้ประกันเดินทางจากบริษัท MSIG นะครับเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ต้องกังวลนะถึงอุบัติเหตุทั้งหลายทั้งปวงที่อาจจะเกิดขึ้นตกรถตกลาทั้งหลายทั้งปวงประกันเราก็ครอบคลุมนะอย่าลืมไปซื้อนะ